มีคนที่มีกระบะกลางฝ่ามือหลายคนนะครับที่มามาดูกรรมนะฮะมักจะถามว่าเนี่ยทำไมเนี่ยผมทำความดีหนูทำความดีหนูคิดดีทำดีทำไมหนูยังทุกข์อยู่เลยคะอาจารย์ทำไมคุณงามความดีที่หนูทำเขาไม่ช่วยหนูเลยเหรอมันไม่มีพลังงานดีๆเข้ามาหาหนูเข้ามาช่วยหนูเลยเหรออะไรเงี้ย หลายคนเกิดความทุกข์แบบนี้ตลอดเลยนะครับแต่ว่าเขาไม่รู้นะเป็นเพราะกรรมบางอย่างหรือมาหรือกิเลสบางอย่างนั่นเองนะครับเรื่องราวที่ผมจะเล่าเนี่ยเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะครับกับสวัสดีท่านผู้มีพระคุณทุกคนและผู้ที่มีกรรมกลางฝ่ามือที่มาสร้างบารมีทุกคนนะครับ เพราะว่าทุกคนที่เมตตาและช่วยกันติดตามคลิปเท่ากับได้ร่วมสร้างพุทธสถานที่กาญจนบุรีกับผมโดยที่ไม่ต้องบริจาคไม่ต้องโอนเงินมาเลยนะครับดังนั้นหลายคนที่มาที่สุขในฌานการ์เด้นหรือจะดูจากคลิปเนี่ยก็จะไม่ได้ถูกผมเรียรายนะครับแต่ว่าจะได้สบายใจกันไม่ต้องกังวลมาโอ้ยอาจารย์แม่งคนนี้แม่งเรียรายกูอีกละเดี๋ยวแม่งขอกูอีกละอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมไม่ขอไม่เรียรายนะครับดังนั้นหลายคนบอกอาจารย์อยากจะมีร่วมบุญอะไรอาจารย์ก็บอกหนูนะโอเคผมไม่บอกนะครับก็คือดูเอาเองแล้วกันนะครับอยากจะร่วมก็ร่วมมานั่นเองนะครับก็เป็นการสร้างบารมีของคุณเองนะครับวันนี้นะผมจะมาพูดถึงว่ามาหรือกรรมที่คนที่มีกำลังกลางฝ่ามือมักจะเจอเล่นงานแล้วก็เจอแกล้งตลอดเลยนะครับหลายๆคนเนี่ยนะฮะที่ ชอบถามมานะครับว่า เรื่องราวของคนมีกระบะกลางฝ่ามือเนี่ยบางทีเนี่ยหนูไปดูคลิปคนนู้นคนนี้มาที่บางทีทำไมเขาเอาเหมือนกับเรื่องราวที่อาจารย์ไปเล่าเลยไปทำคลิปต่อนู่นต่อนี่อะไรเงี้ยผมบอกอ๋อตามสบายครับผมไม่ได้ซีเรียสนั่นเองนะครับ ถามว่าคนที่เอาเรื่องราวกระบะกลางฝ่ามือไปเล่าแต่ไม่ใช่หน้าที่ที่เขาจะต้องเล่าเนี่ยถามว่าเขาต้องรับผลอะไรไหมคะอาจารย์ก็ต้องตอบเลยนะครับว่าเขาต้องรับผลแน่นอนนะครับเพราะว่ามารก็ไม่ชอบอยู่แล้วนะที่ให้เอาเรื่องบางอย่างที่ของคนมีกระบะกลางฝ่ามือไปเล่า ดังนั้นผมเล่าให้คนมีกระบะฝ่ามือฟังเพื่อให้คุณได้รู้ตัวช่วยตัวเองก่อนช่วยให้ตัวเองและครอบครัวรอดก่อนรวยก่อนดีก่อน ส่วนคนอื่นเนี่ย เรื่องราวคนมีกระบะกลางฝ่ามือคุณก็ส่งคลิปให้เขาดูไปก็ได้แต่การที่คุณเอาเรื่องบางอย่างไปเล่าไปเพื่อต้องการยอดไลค์ยอดแชร์อะไรเนี่ยผมไม่ได้ซีเรียสผมไม่ได้คิดไม่ได้อะไรไม่ได้ว่าอะไรกันแต่คุณก็ต้องรับผลของกรรมของมารที่จะกลั่นแกล้งคุณกลั่นแกล้งไงคะอาจารย์กลั่นแกล้งให้คุณนั้นเจอวิบากกรรมบางอย่างติดขัดการงานการเงินถูกโกงสุขภาพมีปัญหาอยู่ๆครอบครัวมีปัญหาทะเลาะกันปัญหาต่างๆนานาเงินรั่วเงินช็อตเงินติดขัดโอ้ยวุ่นวายอยู่ๆก็โดนหลอกอะไรอย่างเงี้ยนั่นแหละฮะมารเขาต้องการจัดการเล่นงานคุณเพื่อให้คุณนั้นจะได้ไม่ต้องไปยุ่งกับกรรมคนอื่นหรือเจ้ากรรมนายเวรคนอื่นหรือเรื่องกากบาทกลางฝ่ามือนั่นเองดังนั้นที่ผมเล่าให้คุณฟังมันไม่มีในตำราดังนั้นเรื่องราวที่ผมเล่านั้นมันมีเพราะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์บางอย่างมาให้ผมเล่า นั่นเป็นเพราะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาคงจะมอบหมายให้ผมทำขั้นถึงจะส่งคนมาช่วยคุ้มครองผม ผมก็เลยสามารถจะมาเล่าทุกคนได้แต่ถ้าคุณไม่ไม่ได้ซีเรียสอะไรคุณอยากจะเล่าก็เล่าไปแล้วเมื่อคุณเจออุปสรรคเจออุบะอุปสรรคในชีวิตเจอวิบากกรรมในชีวิตผมขอเป็นกำลังใจคุณสู้ๆเลยละกันนะฮะคุณก็ต้องยอมรับสภาพและคุณก็ต้องแก้ปัญหาด้วยตัวคุณเองนั่นเองนะฮะผมก็คงจะไม่ได้ไม่ได้ซีเรียสอะไรผมไม่ได้คิดอะไรนะครับ ดังนั้นหลายคนบอกว่าอาจารย์แล้วทำไมหนู หมั่นสร้างบุญทั้งกายวาจาใจสวดมนต์ภาวนาทำไมหนูยังทุกข์อยู่เลยคะไม่มีความสุขเลยค่ะต้องบอกอย่างนี้นะครับ ทุกการกระทำของคนที่สร้างบารมีหรือมีกระบาดกลางฝ่ามือเนี่ยมารมันแทรกตลอดทุกวันนี้มารก็พยายามจะแทรกผมตลอดนะผมบอกเลยนะถ้าผมไม่ได้หมั่นนั่งสมาธิกรรมฐานหรือกำหนดจิตหรือดูจิตตัวเองอยู่สม่ำเสมอผมบอกเลยนะ บางทีเราก็แพ้ได้เราก็เผลอได้นะเพราะว่าทุกครั้งที่เราสร้างบุญสร้างบารมีมันจะเกิดบางอย่างเกิดขึ้นเช่นบางคนบอกว่าหนูทำเป็นกายกุศลวิบาก มันจะทำให้หนู เกิดความทุกข์กายยังไงคะอาจารย์ที่อาจารย์พูดนะคือ สิ่งแรก กายกุศลวิบากคืออะไรกายกุศลวิบากคือเรานั้นทำความกุศลด้วยกาย แต่การกระทำแล้วเรากลับรู้สึก เกี่ยวกับการกระทำบุญหรือการสร้างบุญอันนั้นเช่นสมมุติเราเป็นคนที่ชอบแบบเออไปวัดแล้วเราก็ชอบช่วยกวาดล้างวัดล้างห้องนงห้องน้ำอะไรอย่างนี้นะเมื่อเราทำความดีต่างๆนานาละพอเวลามีคนเห็นเราเออหนูนี่ดีเนอะหนูขยันเนอะมาช่วยวัดทำความสะอาดกวาดลานวัดนู่นนี่เนอะขยันจังเลยมาทุกครั้งเห็นทำทุกครั้งเลยเราดีอกดีใจเราชื่นใจมีคนเห็นมีคนชมนั่นแหละเราเสร็จมาแล้วนะ และถ้าวันใดวันหนึ่งมีคนเขาเห็นเราเขาบอกว่า โอ้ยมาทำบุญเอาหน้าแบบว่าเนี่ยแม่งจะเอาหน้าเจ้าอาวาสเอาหน้าเอาพระเอาหน้าเอาตาว่าตัวเองทำบุญกวาดลานวัดทำความสะอาดห้องน้ำถ่ายรูปลงโซเชียลแม่งต้องการจะอวดเขาหรือเปล่าว่าตัวเองสร้างบุญสร้างบุญอย่างงู้นอย่างนี้สงสัยเนี่ยทำเอาหน้าเอาตาเอายอดไลค์เอายอดแชร์นู่นนี่แน่ๆเลยสร้างภาพอะไรครับพอเราได้ยินปุ๊บเราจิตตกเครียดทุกข์เลย เพราะเราไปติดไงติดอะไรติดการกระทำว่าเราทำดีนะจะมาว่าเราอย่างงู้นอย่างนี้ว่าเราเอาหน้าได้ยังไงแปลว่าจิตใจเรานั้นยังเป็นไปตามกิเลสอยู่หรือบางทีบางคนเราทำทำอยู่ หลวงพ่อเขาเดินผ่านเขาก็ไม่พูดอะไร ปกติก็เคยชมแต่วันนั้นเขาเฉยๆเขาก็เดินผ่านไม่ได้เหมือนไม่ไม่ได้เห็นเราด้วยอาจจะเป็นเพราะว่าติดธุระหรืออะไรต่างๆนานาของของท่าน เรารู้สึกเลยเฮ้ยทำไมวันนี้หลวงพ่อไม่ชมเราวะเฮ้ยทำไมวันนี้หลวงพ่อไม่ไม่ไม่แบบว่าเออทักเราวะทำเหมือนไม่เห็นเลยเฮ้ยเป็นอะไรวะเฮ้ยเราทำผิดตรงไหนวะทุกข์ใจเลย เนี่ยแหละ กายกุศลวิบากคืออะไรคือใจเราอะ การกระทำเราดีแต่เราไปยึดติดสิ่งที่เรากระทำจนกิเลสมันเข้ามาครอบงำแล้วบางคนบอกว่าอ้าวถ้าอย่างเงี้ย หนูก็ ไม่ทำไม่ได้เหรออะไรเงี้ยไม่ทำไม่คิดไม่ได้เหรอเราต้องฝึก หรือบางทีมารมันมาในลักษณะมโนกุศลวิบากหมายความว่าไง บางทีเราคิดว่าเราอะอยากจะทำบุญเราอยากจะถวายทานทำบุญใส่บาตรนู่นนี่ถวายสังฆทาน เพราะว่าจิตเราคิดว่าการทำบุญนั้น มันจะทำให้เราได้มีผลบุญมาช่วยให้เราชีวิตดีขึ้นช่วยให้เราร่ำรวยในชาตินี้ในชาติหน้าทำหมันสร้างทานเอาไว้ชาติหน้าเราจะได้รวยๆเราจะได้ขึ้นสวรรค์เป็นเทวดาเป็นนางฟ้าอะไร หรือว่าเราหมั่นสร้างบุญนั่งสมาธิสวดมนต์เราจะได้มีบารมีเยอะขึ้นจะได้มีคนมาให้เรานั้นเอ่อปรึกษามีบุญบารมีที่จะได้มีคนนับหน้าถือตานั่งสมาธิแล้วก็ถ่ายลงโซเชียลรู้สึกทุกคนจะได้สาธุเออมีบารมีนะนั่งสมาธิได้นานู่นนี่เพื่อหวังให้รู้สึกว่าจะได้มีคนศรัทธาเรานู่นนี่ จิตมันกลายเป็นกิเลสเข้ามาเลย แต่พอเมื่อวาไรที่เราทำแล้วมันสร้างทำบุญถวายทานถวายพระประธานนู่นนี่ แต่ชีวิต มันติดวิบากกรรม ยังลำบากยังทุกข์ยังไม่เห็นสำเร็จยังจนอยู่ยังไม่ได้เงินไม่เห็นรวยเลยลำบากเหมือนเดิมจิตมันก็เลยเกิดวิบากกรรมกุศลอกุศล ทำบุญไม่เห็นได้ดีเลยทำบุญไม่เห็นดีทำสังฆทานไม่เห็นจะชีวิตดีขึ้นเลยนู่นนี่ เราอย่าลืมนะเราสร้างบุญเราได้ทันทีเลยแต่บุญจะมาตอบสนองเราทันทีได้หรือเปล่ามันอยู่ที่พลังของบุญนั้นจะมากพอและกรรมไม่มาขัดขวาง ตอบไม่ได้อันนี้ตอบไม่ได้หรือบางที เรามีวจีกุศลวิบากหมายความว่าไง เราเป็นคนพูดดีพูดจา เชิญชวนให้คนทำดีสร้างบุญกุศลพูดให้คนซึ่งในธรรม พูดเรื่องธรรมมงธรรมะต่างๆนานาเพื่อให้คนนั้นหลงในคำพูดว่าเรานั้นเป็นคนที่ตื่นธรรมธรรมะมีธรรมะกระจ่างในธรรมบรรลุธรรมต่างๆ แต่เราหวังผลลาภสักการะ ว่าเออเนี่ยเราพูดแล้วคนจะรู้สึกศรัทธาเราเยอะขึ้นจะได้มาเป็นสาวกเรามาเป็นบริวารเรามาทำบุญกับเราเยอะๆเราจะได้มีบริวารเยอะๆคนจะได้บริจาคให้กับเราเยอะๆเราก็รู้สึกได้หน้าได้ตากิเลสมันก็เลยเกาะให้เรา รู้สึกว่าเราพูดแล้วมีคนหลงในคารมนู่นนี่ได้เงินได้ทองมาเลยเกิดเป็นความโลภ แล้วเกิดเป็นวิบากกรรมแต่พอเราพูดดีสิ่งดิ่งดีๆให้คนนั้นชื่นเข้าใจธงธรรมงธรรมะแต่พอมีคนมาบอกว่าไอ้นี่มันพูดแล้วมันทำไม่ได้หรอกตัวมันไม่ได้มีธรรมงธรรมะ เราก็ทุกข์ เพราะมันบอกว่าเราไปฟังมาบอกว่าไอ้นี่มันอ่านหนังสือธรรมะมาเล่ามันไม่ได้ปฏิบัติหลอกใจมันยังไม่ได้บรรลุธรรมเลยแต่มันบอกเที่ยวว่าไปไปเล่าทำพูดธรรมะให้คนนู้นคนนี้ฟังมันยังไม่ได้บรรลุธรรมเลยมาพูดธรรมะแล้วจะได้ยังไงยังไม่ได้เป็นพระอรหันต์เลย พอเราไปเจอคำพวกนี้เราก็ท้อผมก็เจอเวลาผมพูดเรื่องธรรมะมันก็มีบางคนเหน็บแนมบอกว่ามึงยังไม่ได้บรรลุธรรมไม่ได้เป็นพระอรหันต์เลยมึงเอาธรรมะมาสอนคนอื่นได้ยังไงผมก็เจอแต่ผมไม่สนใจเพราะอะไร เวลาเราเอาคนที่เขาสอนหนังสือครูบาอาจารย์ที่สอนหนังสือเราครูบาอาจารย์บางคนก็จบปริญญาตรีท่านไม่ได้จบด็อกเตอร์ไม่ได้เป็นศาสตราจารย์ท่านเอาตำราของด็อกเตอร์ศาสตราจารย์ที่เขาเป็นคนแต่งหนังสือเอามาสอนเราเพราะเจตนาของเขาต้องการเผยแพร่ความรู้ให้กับลูกศิษย์ เจตนาของครูเขาสอนเพื่อให้คนที่ไม่รู้ได้รู้ครูคนนั้นก็ได้บุญ ผมเอาธรรมะของพระพุทธเจ้าตามพระไตรปิฎกตามธรรมะมาเล่าให้ทุกคนฟังมันไม่ได้หมายความว่าผมต้องบรรลุธรรมผมถึงจะสอนธรรมะคนอื่นได้ แต่การที่ผมรู้ธรรมะอาจจะเป็นเพราะผมอ่านหรือผมอาจจะปฏิบัติแล้วได้รู้อะไรบางอย่างที่เจอกับตัวเองเลยเอาประสบการณ์กับธรรมะมาเล่าให้คุณฟังคุณก็ฟังไว้เป็นแนวทาง ถามว่าผมต้องบรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์มาสอนไหมไม่จำเป็นทุกคนไม่ต้องบรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ก็มาสอนได้แต่มารมันจะแทรกมาแบบนี้บอกว่ามึงไม่ได้บรรลุธรรมมึงไม่ได้เป็นพระอรหันต์มึงมาสอนธรรมะได้ยังไงคนที่สอนธรรมะต้องเป็นพระอรหันต์ต้องบรรลุธรรมไม่จำเป็น ขอให้คุณมีความเข้าใจในธรรมะ คุณเข้าใจใน บุญกุศลจิตใจคุณมีเมตตาเขาถึงบอกว่าให้ธรรมะเป็นทานชนะการให้ทั้งปวงดังนั้นเราให้ธรรมะเป็นทานเราไม่ต้องเป็นพระอรหันต์ก็ได้อย่าไปสนใจคำพูดของมารของกิเลสเพื่อทำให้เราท้อดังนั้นถ้าเรามี วจีกุศลวิบากมันจะเจอมารแทรกเราต้องทำเฉยๆไม่ต้องไปสนใจคำเยินยอไม่ต้องสนใจคำตำหนิไม่ต้องไปสนใจว่าใครจะคิดจะสนหรือไม่สน เราไม่ต้องไปกระทบกระเดือดร้อนความสุขของเรามันไม่ได้อยู่ที่คนอื่นความสุขของคนมีกากบาทกลางฝ่ามืออยู่ที่ตัวเองดังนั้นคุณนั้นจะรวยหรือจนมันไม่ได้บอกว่าคุณจะทุกข์หรือสุขบางคนรวยมากก็มีเหตุให้ทุกข์มากเช่นกันบางคนจนแสนจนแต่เขาไม่ได้เอาความจนมาสร้างให้เขาเกิดทุกข์แต่ความจนมันอาจทำให้เขาลำบากกายแต่เขาทำให้ตัวเองไม่ลำบากใจเราจนกายแต่เราไม่จนใจเราไม่จนน้ำใจเราไม่จนความดีเราไม่จนอักไม่จนกุศลดังนั้นอย่าเอาความเป็นอกุศลที่อยู่รอบๆตัวเรามาตัดกำลังใจมาทำให้ท้อผมบอกเลยนะตอนเมื่อก่อนผมอยู่ในกลุ่มโซเชียล Facebook อะไรเงี้ยผมเจอเจอใส่ร้ายเยอะครับแต่ผมบอกเลยถ้าคุณเป็นคนดีคุณหมั่นสร้างความดีความดีจะคุ้มครองคุณแต่คุณต้องอย่าลืมว่าบางอย่างเราช่วยทุกคนไม่ได้ทุกคนมีกรรมเป็นของตนทุกคนย่อมรับผลกรรมนั้นนะฮะดังนั้นถ้าถามว่ายังดูกรรมฟรีอยู่ไหมอาจารย์อาจารย์ดูกรรมฟรีอาจารย์เก็บเงินหรือเปล่าไม่ใช่ดูเสร็จอาจารย์บอกว่าเออเดี๋ยวช่วยค่าครูหน่อยเนี่ยไปดูไปหาคนที่เข้ามาหาผมแล้วกันผมเรียกไหมเนี่ยแต่ผมบอกเลยว่ามาที่ศูนย์ฌานการ์เด้นฟรีไม่เก็บเงินตอนนี้ก็ยังเป็นโอกาสที่ให้ดูฟรีอยู่แต่ต้องเข้าไปที่เพจ Facebook นะอาจารย์นรเศรษฐ์พญานาคาธิบดีครับพระองค์นะส่วนออนไลน์ผมเก็บเงินเพราะว่าคุณสบายคุณอยู่บ้านอ้าวอาจารย์แล้วถ้าเกิดหนูแบบเออฟังติดตามอาจารย์มานานแล้วหนูอยากจะช่วยอุดหนุนอาจารย์อาจารย์มีอะไรอย่างอื่นนอกจากเทียนไหมก็มีอันนี้ชานอโรมาเป็นอาก้านไม้หอมมงคลใส่น้ำมันเสกหลวงปู่หงด้วยแล้วอันนี้จะประจำวันเกิดเมื่อเวลาใส่ดอกไม้แล้วเนี่ยมันจะมีเปลี่ยนสีตามวันเกิดนะฮะแล้วก็เราเอาไปถวายหิ้งพระถวายโต๊ะหมู่ถวายพระถวายสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหมือนเป็นการบูชาอ่าเครื่องหอมและถวายดอกไม้บางทีเมื่อก่อนเนี่ยบางทีมีคนเอาพวงมาลัยมาถวายที่นี่นะหรือเอาดอกไม้มาถวายอ่ะสองวันเหี่ยวละเหี่ยวแล้วไม่พอนะพวกเกสรร่วงสกปรกพื้นเลยแล้วก็หนอนอีกบางทีเราโอ้ยหนอนเหนอแล้วก็สกแล้วก็ปกอะไรสกปรกไม่ว่านะบางทีขึ้นลาอีกพวงพวงมาลัยมันขึ้นลากลายบางทีเราอยู่ในห้องแอร์เนี่ยเราอาจจะดมเชื้อราโดยที่เราไม่ได้ตั้งใจเลยแต่อันเนี้ยมันเป็นทั้งถวายดอกไม้ด้วยแล้วมีกลิ่นหอมด้วยแล้วหอมเป็นเดือนซึ่งดอกไม้บางทีซื้อมามันก็สวยแค่สองสามวันอ่ะแล้วบางทีเดี๋ยวนี้ดอกไม้แพงนะพวงมาลัยเดี๋ยวนี้ก็แพงอยู่สองสามวันเองแล้วก็สกปรกด้วยแต่แล้วแต่บางคนจะถวายก็แล้วแต่นะฮะแต่ว่าผมมองว่าเราถวายอันนี้ก็ก็ได้อานิสงส์ทั้งเครื่องหอมทั้งดอกไม้เลยในตัวเลยนะเท่าไหร่อาจารย์มีแถมสร้อยด้วยเท่าไหร่สามร้อยเก้าสิบอุดหนุนกันได้นะครับเป็นผลิตภัณฑ์ผมผลิตเองผมทำเองไม่ โอ อี เอ็ม ผสมกลิ่นเองใส่น้ำมันเสกเองอะไรเองหมดเลยผ่านพิธีปลุกเสกเองอีกต่างหากนะขอบารมีองค์พ่อนะ ดังนั้นผมเป็นกำลังใจให้คนมีกากบาทกลางฝ่ามือทุกคนนะแล้วเมื่อไหร่ที่คุณรู้เรื่องกากบาทกลางฝ่ามือคุณช่วยตัวเองก่อนคุณก่อนที่คุณจะเมตตาคนอื่นน่ะคุณเมตตาตัวคุณเองก่อนคุณเมตตาคนในครอบครัวคุณก่อนเมื่อคุณเมตตาตัวคุณเองและคนในครอบครัวจนมันมีความสุขดีแล้วคุณจะมีกำลังใจแล้วคุณจะมี ความรักและความเมตตาหรือบุญบารมีที่จะไปช่วยหรือไปเมตตาคนอื่น ถ้าคุณยังลำบาก คุณยังทุกข์ยากแต่คุณครอบครัวคุณยังลำบากยังทุกข์ยากคุณไปเมตตาไปช่วยคนอื่นเนี่ยอย่าลืมนะทุกการกระทำที่ทำกับคนรอบข้างคุณสม่ำเสมอทุกวันทุกวัน คนในครอบครัวหรือคนรอบข้างคุณจะกลายเป็นเจ้ากรรมนายเวรในชาติหน้านะตามกันไปในชาติหน้านะแล้วกลายเป็นว่าคุณไปเสริมเสริมกำลังให้กับเจ้ากรรมนายเวรที่คุณเจอในปัจจุบัน เพิ่มเข้าไปอีกนะ ก่อนที่เราจะช่วยใครเราต้องรอดก่อนเราต้องอยู่บนเรือก่อนเราถึงจะดึงดึงมือคนที่จะจมน้ำขึ้นมาอยู่บนเรือได้แต่ถ้าเรายังลอยคอในน้ำเหมือนกับคนอื่นน่ะแล้วเราจะไปช่วยเขาอ่ะบางทีเขาจะกดหัวเราจมแล้วเราจะตายด้วยแล้วพอเราตายไม่ว่านะครอบครัวเราจะตายไปด้วยนะ อย่าลืมนะครับว่า เราอ่ะ ต้องพึ่งพาตัวเองไม่มีใครมาช่วยเราได้นอกจากตัวเราเองขอขมากรรมเราก็ต้องขอด้วยตัวเองไม่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือ อ่าผู้วิเศษคนไหนมาแก้กรรมให้เราได้มาขอขมากรรมแทนเราได้นอกจากเราสำนึกผิดเองนะผมเป็นกำลังใจให้คนมีกระบะกลางฝ่ามือทุกคนนะครับแล้วก็ขอให้ทุกคนนั้นร่ำรวยผ่านอุปสรรคไปได้นะมีเงิน เราเอาไว้ช่วยตัวเองและครอบครัวก่อนบุญมันทำได้โดยไม่ต้องใช้เงินก็มีหรือจะใช้เงินก็ใช้เพียงเล็กน้อยอย่าไปทำให้ตัวเองต้องทุกข์ต้องลำบากอย่าเป็นคนหลงดีเมาดีแล้วก็อะไรติดดีอวดดี จนกลายเป็นตัวเองนั้น ไม่ได้ดีเลย วันนี้บิ๊กหามาแล้วก็กราบขอบพระคุณทุกคนนะครับ ขอให้ทุกคนร่ำรวยมีเงินมีทองสมปรารถนานะครับขอบคุณครับ